สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ
เอามาเลยเว้ย
มื้อนี้ก็มาเฮือนละสาวนี่
เอาน้ำมาเนี่ยฮะ
มาเฮือนละสาว มาเพิ่นกำลังสิ เฮ็ดห่อกาบข้าวโพด ทางไทยทางไทยเขาเอิ้นว่าไดอันละสาว
ทั้งไทยบ่เคยเห็นนะ
อยู่ไทยน่ะบ่มีเนาะ
เออบ่มีบ่มี
อยู่ไทยน่ะบ่มี
นี่กัน
บ่มีบ่มีเอาบ่เห็นบ่เห็นเพิ่นเฮ็ด
บ่มีไผเฮ็ดเนาะ
เนาะบ่เห็น
เฮ็ดห่อกาบ
เอาเวลาอยู่พี่
เอาไว้อยู่แล้วเผื่อไว้เลย
เฮ็ดห่อกาบข้าวโพดเวลาเฮาซอยซอยซอยเฮากับ
เคยเห็นจ้าเถื่ออะไร
ตำสิใส่ข้าวหรือใส่แป้งนี่
ว่าสิใส่แป้ง
ว่าสิใส่แป้ง
มันจะเหนียว
มันจังเหนียวว่าซะ
อืม แซ่บก็
ทางน่ะทางนั้นนะตำหูบทางนั้นนะ เพิ่นกำลังพื้อหูบตำหูบ ได้หลายเลยสิแล้วเลยบ่นั่นนะ
แล้วแล้ว
เขาถิ่มลงนี่ดูได้แม่
เวลาหัวเก่าได้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เออ
<laughs> ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งบ่ หาบางบ้านเพิ่นก็บ่เคยเห็นนี่เด้
แม่น
บางหม่อง ไปอยู่กรุงเทพยังบ่เคยได้กินจักเทื่อเนาะนอกจากกันไปซื้อมาเฮ็ดเอง
เอากาบ เอากาบมันห่อพี่น้องเอ้ย เอากาบมันห่อ เดนเฮาเอากาบงามๆมันนะพี่น้อง
ปวดบ่แซ่บคายก็บอก
นะ บ่แล้วเฮาก็ตำตำให้มันมุนๆ
ได้บ่ได้บ่
มันคือสุดก่อนมันหวานนะสุดก่อน
คุณนี่บ่แซ่บบ่
งามตัวนี้เอาตัวงามไว้
สุดสุดเอาไข่เจ้าตะกี้
เอาตัวงามๆไว้
สุดนี้มันจะหวาน
มันเป็นยังไง
ออกมันมัน
มัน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 บ่หวานหมักข้าวโพดตัวนี้
มันมัน
อืม
หวาน
ซื้อแนวมันบ่
อืมอืมงามใบงามงาม
แนวคนละแนว
ถุงละ
นี่เนาะ
หาเอาใบงามๆแม่นดี
สองร้อยอันนั้นน่ะ ก็ก่อนนะถุงละร้อย
อืม
แม่ บ่แซ่บ
ถุงละร้อยแซ่บ
เพิ่นห้องก็มาจากกรุงเทพยังบ่ทันได้พอเดือนแน่นอนอาสาว
ย่างย่าง
ยังบ่ทันได้พอเดือนพี่น้อง
ก็ได้ทิศกว่า
ก็ได้ทีกลัวๆเพิ่นมาเพิ่นก็กักตัวจักมื้อนะสาว
เก้า
เก้ามื้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อสิฮอดบ้าน
เพื่อสิฮอดบ้านเฮา
โอ้ยอีเลยเอ้ยมันในหูดักมันละซาเอ้ย
ทางน่ะขึ้นต่ำเทินหูบนะ
บ่มันอันนั้นมันหันใจยากแท้
ขึ้นแม่ขึ้น
มาเบิ่งมาเฮือนละสาวเพิ่นต่ำหูพี่น้องเอ้ย
ต้มแม่น่ะ สั่นแล้ว
เพิ่นยังต่ำหูต่ำพื้อ แม่น้องแทนก็ต่ำเป็นอยู่ เพิ่นต่ำหู ต่ำหูบแล้วเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดเสืออันนั้นได้พี่น้องเสือที่
ของเจ้าคือหมุนอะไร
ที่เขาคล้ายกันว่าเอิ้นว่าเสือดำเสือดำนั่นเด้พี่น้องเฮาไปตัดแล้วเฮามาย้อมน้ำค้านนะพี่น้อง
แล้วก็คือจุข่อยข่อยคือท้องเสียฮะ
ถือมาแต่แต่ข้าวแต่พ่อแต่แม่เฮายังถือมาเท่าเดือนนี้แหละ
เขาล่างกินตำมะฮุงแต่เมื่อวานนี่เด้อะเขาแต่กลางคืนผู้มา หนาง้อยง้อยอยู่นี่เป็นวินพ่อ อีลอย
มีเวียนเข้าคุณกุ้งแม่นแล้ว
เพิ่นตำหูบ
พอร้อยเอ้ยให้ร้อยมาเบิ่งหัวเข่าให้ข่อยหน่อยเด้อ
เพิ่นตำหู
เคยเห็นบ่
น้าสาวเพิ่นน่ะเคยเห็นบ่น้าสาวเพิ่นน่ะผู้ลางคนก็อาจเคยเห็นเนาะผู้ลางคนก็บ่เคยเห็น
มันเล่นใช่อ๋อมันมาเลย
ผู้ลางคนก็เคยเห็น
ว่า
บางคนก็บ่เห็น
บิดบิดมาแล้วมันอยากไล่เลยได้เนี่ย
เฮาไปตัดเสื้อดำแพงได้พี่น้องตัวละห้าร้อยพู้น
โอ้ยได้จังได้นุ่งได้เสีย
เสื้อดำ
หมอ
เสื้อตัวละห้าร้อยเสื้อหมอเนาะ เขาเอิ้นว่าเสื้อหมอ
เพื่อสิได้นุ่งเพื่อสิได้ใส่
เพื่อสิได้นุ่งเพื่อสิได้ใส่ ผายนี่ก็เพื่อสิเค้นได้ผายนี่ก็ได้
เออ แบบนี้เข็นได้อีก มาดีมาอีหยัง
บอกลูกมาควรหน่อยเด้อเด้อ
บ่ได้ง่าย
แม่นสิได้ง่าย
ไม่มีก็ได้ได้มันเนาะ แป้งขันเขาเขาก็ใส่ที่ละลายมันก็เหนียวอยู่ได้นะ เขาเนาะ มันคือแป้งได้เหรอ
สุเจ้าคือบ่ใส่อันเขามันจังอันเหนียววะ
บอก
ใส่ข้าวแล้วมันแห้งแซ่บ
ใส่ข้าวแซ่บได้เฮาว่าใส่ข้าวแซ่บกว่าแป้งอีก
เพราะว่า เฮ็ดอยู่กรุงเทพนะใส่แป้ง
ตำขาวใส่บ่ ตำขาวใส่
เขาซุกนี่แหละบอก
เขามา
ข้าวมาเฮานี่แหละ
มาแล้วก็ตำป่นคือขนมนั่น
เออ เอา อยู่กรุงเทพข่อยเอาซื้อแป้งมาใส่
เฮาเฮ็ดอยู่กรุงเทพเฮาก็มาข้าวเฮาก็ตำข้าวก่อน
อื
ตำข้าวแล้วก็ตำข้าวโพด
ม
เวลาเฮาก็มา
รวมกันบ่
สูบใส่กัน
อืม
เอ้ย รู้เหตุผล
แกก็ย่านอันนี้มันหมุนก็เลยคอยไป
อืม
เป็นยัง
ถ้าบ่ค่อยก็แตะอันกาบมันแตกแล้วก็เฮาก็
แตกอันนี้นี่ โทรเฮาสิใช้งานนี่
บุญ ว่าแต่ลูกเบิดไง
อืมโอ้ยตอนนี้ก็ยังแตกอยู่นี่ซ่อน
เพื่อตื้อมาละงูหาบ่มีแล้ว
ซ่อนเอา
อืม
พากันเฮ็ดแนวนี้แหละพี่น้องเฮาพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮามัน
อยู่บ้าน
มีแต่แนวนี้แหละ จะสิไปหาหยัง เอามันเบิดคักแล้วบ่เจ้าจังบ่ได้ต้มขาย
ยังบ่หลายบ่อ่ะ
พากันปลูกอยู่ไส
นะมันสิเบิดแล้วมันเบิดแล้วเบิดสุดแล้ว
คุณ
ปลูก
หน้าเขาอัน
ภาคภาคโง่เอาแหละ
ปากเองยังหน้าเขาปูแหลมไหม
นาคุมป้อมพุ
อืม
จงมาให้เจ้าเพิ่นแหละ มันจะเพิ่นเราขึ้นมาเราอาหารเรามาเห็น
ยังเลยเอาอย่างเอาอย่าง
ทางโง่นี่เลยว่า
เอาสอนเลยสอนเถื่อมันบ่พอฉุกเฉิน
อืมซ้อนกันแล้วแหละ
แล้วเราเซ็งเฮ็ดพุด
น้องแทนอยู่กับผู้ใด
อยู่กับย่ากับแม่
อืม โคตรกับบ่ค่อยงามเนาะ
อืม ข้าวโพดปลูกเองพี่น้องเอ้ย
งาน
โอ้
บ้านนี้จะเป็นหยังลูกก็ได้
ย
ขั้นกาบนั่นเนี้ยก็เอาไว้ข้างนอกเผื่อฉุกเฉิน บ่เป็นหยังไว้ซอด
อืม
น่าจะมาขาดเราพี่เนาะมันเท่าระวังนะนี่เนาะ มันสิได้
ปาดก้นมันน้ำอีกปาดจนคุ้งโลด
ปาดคือกันนั่นแล้ว
คอยปาดไปเรื่อยๆ มันที่บ่ได้คอยแตกได้น่ะ
ฮะ
ไว้ไว้
หมักเขาได้ไปเบิ่งได้เลยจ้ะ เล็กเด้ออีร้อยว่ะ
น้าสาวเพิ่นสิ
เพื่อสิได้กิน
นะมันสิมาเอาได้พี่
ลงน้ำ
โอ้
เนี่
ย
ย
มาญาติหนูน้ำคนเนาะ <laughs> งัวก็ได้
งัวเพิ่นเด้
มันหูเกินงัวก็ได้ นะอ่ะ มื้อนี้นะ
น้ำเจ้านะบ่เอาน้ำเจ้านะ
เฮ้ยเฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มื้อนี้พี่น้องงัวก็ญาติกินน้ำคุณคุณน้ำข้นได้
พ่อทางใดวะ แล้วมาทำนั่นนี่ฮะ
ห่วย เอา
มาทำนั่นแหละไปเล่นเตโต้
งัวหูงัวประเทศลาวนี่ งัวมาแข้ง
งัวมักแข้งเอาซะ
<laughs> ผมเห็นงัวพันธุ์คือไทยได้หูเดียวกับพ่อแห้งเลย
พวกมาขายขึ้นไม้เลย ดีไหม
แม่นบ่เนี่ย ว้ายรถไฟรถไฟ
โอ้ยครัวนำกับบ่ทันงัวก็ซ้อสอบ่ในพี่น้องคำมาเลย เฮ้ย
จะทางใดวะอีพ่อนะวะ ไล่เลยครับ
น้ำมันมันเบิด น้ำมันมันก็โอ้ย ดีให้แน่
พ่อมึงก็ลงมาพานั่นแหละ
เฮ้ย
วนน้ำแพ้บ่ เราชักอยู่ไว้ไว้
อืมพากันเฮ็ดหอกะพี่น้องเอ้ย อยู่ตารางเฮือนนะสาว อันนั้นก็ร้านหน่อยเพิ่นเพิ่นถาลงน้ำพี่น้องเอ้ย เพิ่นมาแหวะเฮือนเพิ่นเพิ่นก็ว่าคอลงน้ำ คอลงน้ำปลูกหลายเถอะบ่สาว
ล้ายันเบิดแล้ว
อืม
เบิดแล้วบัดนี้เบิดสวดแล้ว
สิพากันเฮ็ดหอกาบกินบ่ได้แม่นเฮ็ดขายได้พี่น้อง
เมื่อกี้เครื่องแล่น
ทางนี้ก็หมู่บ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นบ้านติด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 กัน
ตื้อไปใส่เมื่อย
อันนี้ก็เฮือนละสาวภาคไปนี่ภาคเฮือนสองหลังก็เป็นเฮือนแม่น้องแทนนะพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้ก็เฮือนนะสาวเพิ่นยิบผ้า
เป็นโฆษณาให้ในยีผานะทอน
ผู้ใดอยากยิบผู้ใดอยากยิบสินกา พื้นละหกสิบบาทหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยิบงานนี่แหละผู้ใส่เสื้อแดงนี่แหละเพิ่นยิบผ้ากะเพิ่นเฮียนมาแต่กรุงเทพกรุงไทยพู้นแหละ
อืม
พื้นละหกสิบบาท ก็พอยิบอยู่ได้หกสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อยู่บ่อนอื่นแพงได้
ต้นกันเองบ้าน
มีแต่คนกันเองมีแต่ปู่ย่าตายาย <laughs> มีแต่ปู่ย่าตายาย พากันเฮ็ดห่อกาบข้าวโพด ตำหืด แต่ว่าแม่น้องแทนเนี่ยคือสิบ่ได้ถ่ายตอน
ว่าสิอัน
ห่อให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องแทนถ่ายแต่ตอนเขาแก่กาบให้เบิ่งเพอแม่น้องแทน อันนี้อยู่บ้านนาห้อยปังเด้อพี่น้องแม่น้องแทนสิได้เมื่อพี่น้องเพราะว่ามันค่ำ แม่น้องแทนก็สิได้ เมื่อแล้ว เพราะว่ามันค่ำ
เทื่อหน้าเทื่อหน้าจังมาเบิ่งไหมจังมาถ่ายไหมให้พี่น้องเบิ่งไหม
อืม อืมพอมื้อนี้แม่น้องแทนมาอ่ะนะมาเอาขี้งัวพี่น้องเอ้ยว่าสิค้นขี้งัวออกแต่ตารางเลย มันค้นมันลาย แต่ก็เลยบ่ได้ค้นออกเพราะว่ากวาดกวาดอันออกแล้วก็ ขึ้นเมียนเฮือนแน่
นี่ตัวเอ้ยตัวใหญ่ด้านนี่
โอ้
<laughs> อาเห็นอยู่ของเจ้า นี่แหละปลอดสารพิษ
อย่ามาคิดอย่ามาคิดใช้เฮาได้
ปลอดสารพิษอันไก่
เฮาก็บ่เอาคือกันได้ <laughs> ลาเลยเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุคนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะบ๊ายบาย